สามารถสอวิศวะครับเชิญครับ ป๋าป๋าสืบป๋าสืบอ่า อ่า หมอลำทำมวยขอผ่านไม้สีแดงด้วยครับ
เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวนะคะถือว่าเป็นคู่พิเศษละค่ะ ได้ข่าวว่าพี่น้องของเราทางบ้านคำก้อมนี่ นานมากๆนะคะไม่มีการจัดมวย ถือว่าโควิดจากไปมวยไทยกลับมาแล้วค่ะรวมสร้างเสริมเยาวชนต้นกล้า นักมวยภูธรของเราลูกหลานค่ายมวยทุกๆค่ายนะคะ ว่ากันที่ หกพัน บาทนะคะ รับทราบกติกาของอาจารย์ทีเด็ดสายธนูตุลาการของเราบนเวที แดงนี่คือจอน้อย สิทธิเพชรน้ำหนึ่ง น้ำเงินซุปเปอร์แบงค์ สอสุพิน พี เค เค นี่ สามพันไปกับ หกพัน อ่าสุบินสุบิน พี เค เค สามยกเนาะ อ้าวสามยกก็รู้ผลพี่เลี้ยงนี่ต้องเท้าติดพื้นนะครับไม่ต้องไปเชียร์บนเวทีนะไม่ได้ เออ สามยกก็รู้ผล หกพัน ด้านล่างสำหรับพี่เลี้ยง อ้าว ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง จอน้อยนี่แดงซุปเปอร์แบงค์น้ำเงินเอาทีละเอาทีละไปเก็บเห็ดพ่อกันบอกไปเก็บเห็ดพ่อกันบอกเออ มันสวนมันญาติเห็ดกันบอกนี่เลยมาเคลียร์ใจมาก็ดูกติกากติกา ลุกลุกลุกต้องรีบลุกเด้อบ่ลุกเดี๋ยวโดนนับเด้ออ่า ยกที่หนึ่งหกพันหกพัน จอน้อยนี่แดง นวมแดงก็คือมุมแดงมุมน้ำเงินก็คือมุมน้ำเงิน แต่ถ้าหากว่าคู่ต่อๆไปก็พยายามใส่กางเกงกับนวมให้ตรงกันนะ นวมแดงกางเกงแดง นวมน้ำเงินกางเกงน้ำเงิน ต้อนรับ โอ้เซียน เซียนคมลาดควายครับ ต้อนรับด้วย ยกหนึ่งเป็นคู่พิเศษจัดไปคู่สองอย่าช้ารับนวมสวมใส่เดชสิงห์ดำศักดิ์มงคล เดชสิงห์ดำศักดิ์มงคลคู่ต่อไปมารอมาเตรียม อนาคตนี่เราไม่รู้ว่าถึงสามยกไหมเราไม่รู้ว่าจะถึงสามยกไหมแน่รู้แล้วว่ายว่ายนี่ลูกเทประกอบว่าบอกลองดู อากาศมันร้อนนี่มันนี่มันเอาเนี่ยมันเอาเนี่ยนี่ ยกหนึ่งยกหนึ่ง สามยกก็รู้ผลเอาแบบบ้านเลยเอาแบบบ้าน Lumpinee เลย มีหกพันโอ้โอ้โอ้ศอกนี่ศอก นี่ประกอบพร้อม หมดหมด เออเพื่อเอาเบื้องด้วย มันมีดีกันคนละแบบ
โอ้โห
เออเออผู้หนึ่งก็เตี้ยตันผู้หนึ่งก็สูง
มึงว่า มึงว่ามึงว่ากูเตี้ยกูมึงบ่
ไปเก็บเห็ด
มึงว่ากูเตี้ยกูมึงบ่
ช่วงช่วงนี้เห็ดออกหลายท่านบอกว่าพี่เก็บเห็ดพอกัน
เออ ตายบ่มึงบ่เนี่ย
เอาโอ้โอ้โอ้มารวยคุยขวางมารวยคุยขวาง
เออนี่บันหมดจัก หูจักคนมันคำก้อมบ่
อ่าสาวหน่อยก็สาวหน่อย
มันคำก้อมตีก็มันคำกลางบ่เนี่ย
อ่า สองคำจะว่า
มันคำก้อมกับป้อมยัดปากมึงบ่เนี่ย
อ่า สูบมาแม่งน้ำเงินสูบมาแม่งน้ำเงิน
เออเออเอาเอาเอาหมอยาวเห็ดละบะเนี่ยหมอสูงเห็ดละบะเนี่ยหมอยาวเห็ดละบะเนี่ย
ไผไผสีเหลือหลายกว่ากัน ไผสีเหลือหลายกว่ากัน
เออ
โอ้
ลูกลูกลูก
โอ้ เจ็บห่อนเลยเนาะ
ลูกแม่เตี้ยลูกแม่เตี้ย
เดี๋ยวหาหมองเย็นๆก็เด้อสิหาหมองเย็นๆกันบ่นอ
เออ เออ
เออ บ่บอกอย่าว่าเด้อศพมวยนี่มันบ่คือแนวอื่นนะ แน่มานี่เอ๊ะบ่มักบ่มักเด้อหันหลังบ่มัก
เอา มึงหัวจักคนบันคำกอบบ่
เออ
มึงหัวจักกูบ่บ่เนี่ย
เอา ว่ายว่ายว่าย
มึงว่ากูเป็นไผ
เออนี่
จะหัวจักบัก
โอ้โหมีสีมีสันแล้วพอแล้วกันพ่อพอ
โอ
โอ้เข่ามุมเข่ามุมเข่าน้ำพ่อมเข่าน้ำ
้ พี่น้องทั้งนี้ก็จะบังท่านผู้มีเกียรติเลยที่ละเนี่ยทั้งทางผู้บรรยายเนี่ยทั้ง
เออ ครับส่วนส่วนส่วนโน้นนะคะสำหรับแฟนหมัดมวยนะ
ไอ้ผู้รักผู้ใหญ่เป็นเบื้องน้ำแน่ครับเนี่ย
นี่เออค่ะค่ะขออนุญาตทางโซนโน้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะไป
เออ บัง
ผู้ให้การสนับสนุนได้เป็นนางเก้าอี้ทั้งนั้น อาคู่ต่อไปเดชสิงห์ดำกับศักดิ์มงคล
ลงตัวกันที่ สี่พัน บาทไปกลับนะครับ
รับนวมสวมใส่มารอที่มุมเลย
ไปรับนวมที่รถเครื่องเสียงนะครับ
รถเครื่องเสียงอยู่ทางโน้นนะคะสำหรับคู่มวยที่จะชกในคู่ต่อไปนะคะรับนวมตรงโน้นเลยนะคะ
เออ ครับ
ทีมงานก็บอกด้วยกันแล้วกันอาคุณพ่อปอหลอรับทราบนะคะคู่สอง
วันนี้ขอบคุณนะครับทีมงานใบหอมโปรโมชั่นนะครับ
ครับผม
เอ็มเอ็ม มวยไทยมิวสิกนะครับโดยคุณทิติพงษ์ใบหอมนะครับ
ใบหอมโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย
วันนี้มาถ่ายทำสกู๊ปด้วยครับเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามชมทาง YouTube ได้เลยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
รับรองว่าพี่น้องดูจุใจแน่นอนครับทาง YouTube ครับเต็มร้อยเลยครับ
วันนี้เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวนะคะที่ เวทีมวยชั่วคราวนะคะท่าน้ำตลาดนัดบ้านคำก้อม
ครับ
ตำบลฝางคำอำเภอสิรินธรอุบลราชธานี
ครับ อ่า
ยกที่สองยกที่สอง
ขอไล่เลียงคู่มวยครับน้องจอย
ว่าเลยค่ะ
คู่ต่อไปก็เป็น เดชสิงห์ดำกับศักดิ์มงคลนะครับ ตามด้วยจงอางดำกับรณชิตนะครับ
ครับ ต่อด้วยแมวอุบลภูฟ้าคู่สี่คู่ห้าพยัคฆ์ดำกับกุหลาบไฟนะคะ
เออ
เออตอนนี้ได้ห้าคู่
ครับ
แต่ว่าคู่ต่อๆไปเตรียมความพร้อมรับนวมสวมใส่
คู่ คู่หกได้แล้วน้องจอย
ว่า
คู่หกเป็นสามารถสอวิศวะกับภูผาสิทธิผู้ใหญ่เตี้ยอยู่นอกรายการนะครับอ่ะมาดู ต่อยขวาเข้าไปโอ้บักเจ้าเห็นแล้วบ้านี่ บัตรคำกลางเห็นแล้วบ้านี่บัตรคำก้อมสู่เขาแม่ เออนี่ลูกบอลเนาะวันนี้เนาะลูกเธอแม่
โลกโลกนักคนโลกนักคนบ่
ลูกเธอแม่
โลกบ่นะ
อาจารย์เขานับได้แต่ว่าลูกนั่น
เออ
เออ เอา
บ่
โอ้หมอเตี้ยเอาลงเพื่อเดี๋ยวโบอยากลุกเลยวันนี้ เอา พี เค เค เอา พี เค เค พี เค เค สู้เขา พี เค เค สู้เขา เอานี่โหจักบ่สุบิน พี เค เค นี่
เอาทีละเอาทีละ
เอาเอายังเขาตาบ่ดิอีหยังเขาตาอีหยังเขาตากู
จอหน่อยแดงจอหน่อย เดี๋ยว
แม่งเขาตากูห้วย
กูศูนย์เอ๊ะกูศูนย์ทำไม
แม่งเขาตายังตีกูอยู่
กูเอาขึ้นทำไมกูเอาขึ้นทำไม
แม่งเขาตายังต่อยกูเสยอยู่เว้ย
โอ้ แม่ง
ฮะ
แม่งมันจะตีมันแม่งมันจะตีมัน
แม่งเขาตา โอ้
รับตารับตา
มาไงมึง อ่า
มื่นตามื่นตา
เอาแม่เอาแม่พีเคเคเอาเถอะแม่
จักรับตาจักมื่นตา
เอาเถอะแม่เอาเถอะแม่พีเคเค
โอ้ย
เขาตาสร้างมันสู่เขา
เออสู่เขารับตาสู่เลย
สู่เขาเออ
รับตาสู่เลย
เอาหลับตาสู่
สอน้อยแดงซุปเปอร์แบงค์น้ำเงิน นี่รับตาสู่ก็มื่นตาสู่เอาบ้างกันดู ยกสองยกสองว่ากันที่สามยกหกพันไปกลับ
เออ
โอ้โห
เอา เอาแม่เอาแม่ผมแดงมานี่
เออ
เตี้ยเอาแม่เตี้ย
เออ
แม่งเขาตามันนั่นเมียนมันทำไม
เอาไม่เย้าเอาไม่เย้า
มันแน่มาเห็นดอกแม่งเขาตามันนั่น
เออกูกูซกแบบแม่งเขาตานี่แล้ววะ เลี้ยงไปแบบแม่งเขาตาเด้อ
เออ
มึงเมื่อนตามึงนี่ล่ะ
แม่งแม่งบ่แม่งบ่
เมื่อนตาเมื่อนตา
แม่งกับแม่งกับหมัดสิเอาหยัง
เมื่อนตา
แม่งกับหมัดสิเอาหยัง เอาบ่เอาบ่เง่าเอาบ่เง่าเอาบ่หัวจักบ่บ้านคำก้อมนี่
โอ้กินมาเบิดแล้วบ่
ทิ้งเขา
มันก็
เกี่ยวเฮาเด้อทิ้งเฮาเด้อเท
มามาคู่พิเศษคู่แรกคู่เปิดวะ
ลูกทำแม่ลูกทำแม่
ลุกลุกลุกเง่าไอ้ลุกเง่า
อ่าบนลูกครับกรรมการที่เด็ดนับเลยนะ
เออ มามามา
ลูก ไปทำแม่ไปทำแม่ทั้งนี้
โอ้ท่านนี้ก็สิเบิดคือกัน จักผู้ใดสิแย่งกันเบิดได้ยังไงตอนนี้สิแย่งกันเบิดได้ยังไง
เออ เออเออหมอเง่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยหมอเง่าหมอเตี้ยเอาหมอเตี้ย
เออคู่พิเศษคู่แรก มา
เอาหมอเง่าลุยละ
ยกสองยกสอง
หมอเง่าสามศอกเข้าไปบดยาเข้าไป
นี่ บด
บดยาเข้าไป ฤาษีบดเข้าไปยาน่ะ
คุณพระระฆังช่ว
เป็นแนวทางพี่น้องเลย
ย ฮ้อนครับฮ้อนครับพี่น้องมันครับคม
ลูกหลานไผมันเสียเอาเองเด้อบันคำกองกับบันคำกลาง
มันห่อนหลายอย่างได้ลงน้ำบุญแล้ว
เออ เออ
ทาน้ำบุแล้วบัดได้อาบน้ำแล้วนักมวยเฮาว่านี่
เออ เป็นยังไงพี่น้องอยู่ทั้งอยู่ทั้งบ้านมวนบ่พี่น้องอยู่ทั้งบ้านนี่
โอ้ นี่คือคู่แรกคู่เปิดหัวถือว่าเป็นคู่พิเศษนะคะของศึกค่ำคืนนี้ศึกมวยการกุศลตำบลฝางคำ
เออ เออ นี่ละเสี้ยนผ้ากับกรพญาไกรบินครับ
คักบ่คักบ่บาด
ขนาดคู่แรกได้นี่จอย
ขอบคุณท่าน
เออ
รองทองสุนแสงคำท่านรองพงศักดิ์กระแสการ
ครับ
แล้วก็ทีมงาน โปรโมเตอร์ผู้จัดนะคะสมาชิกสภาตำบลฝางคำทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่ก็มานะครับวันนี้
ต้อนรับด้วยเดี๋ยวในช่วงพิธีการเราจะได้เห็นหน้าค่าตากัน
กับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนะครับ
นะคะ อ่าพวง
ท่านมาถึงแล้วนะครับ
มันนี่นี่ถือว่าไปทุกๆมองนี่ สองทุ่มกว่าๆนี่เขาบ่เคยเห็นคนหลายปานนี้เนี่ยส่วนหลายเขาจะเห็นประมาณสามทุ่มเนาะ
โอ้ ปกติครูเอกแล้วมวยคนอย่างหลายบาทนี่
แม่นแต่ว่าพี่น้องมันคำกล่อมของเรานี่เดี๋ยวข้าวว่าส้นนี่นี่บ่มีมวยโดนแล้วนี่
ครับ
บ่มีมวยโดนแล้วถือว่าเป็นนัดแรกปฐมฤกษ์
ท่านล่องพงศากรสิจัดอีกอยู่วสันแล้วว่าออกพรรษาก่อนวสัน
คาดว่าคาดว่า
อ่า
หลังฝนก็เนาะเออ
ท่านท่านล่องประสงค์ศรีหานั่นจูสว่างยังมาเบิ่งเสยเลย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเจอกันบันสำโรงสว่างท่าน
มึงมึงอื่นเปรียบมวยเด้อพี่น้องเด้อ
เปรียบมวยค่ะนาทีว่าการสว่างยี่ระวงมือ
อ่า อ่าครับมืออื่นเอาหัวหน้าไข่มวยเอามวยไปเปรียบด้วยครับเด้อ
ครับชกยี่สิบเจ็ดพฤษภาครับ ยกสุดท้ายยกสุดท้าย อ้าว จอน้อยเสร็จเพชรน้ำหนึ่งแดง
อ้าว อ้าว
ซุปเปอร์แบงค์สอสุพินพีเคเคน้ำเงิน
พูด คู่ต่อไปให้เป็นจงอางดำกับรณชิตก่อนครับน้องจอย
นะ
เพราะว่าทางด้าน ทางด้านเดชสิงห์ดำกับศักดิ์มงคลยังไม่พร้อมนะครับ
เอาจงอางดำรับนวมสวมใส่กับรณชิตครับ
จง จงอางดำรณชิตเลยนะครับ
เอาพระรามวยรับทราบนะรับนวมสวมใส่จงอางดำกับรณชิต
เอาหักข้อหักข้อ
จิ้มเจ้าอยู่บ่ฮักข้อจิ้มเจ้าอยู่บ่
จิ้มจิ้มเจียวบักพริกเผ็ดๆพอดีเลย อ่า
เบิ่งดูเบิ่งดู
เอา
กูว่ากูมันเสีย
ยันบ่มึงยันกูบ่
หกพัน
มึงยันกูบ่
หกพัน
ยันกูบ่
เอาขึ้นเอาขึ้น
มึงยันกูบ่
โอ้โหไม่รู้นี่น้ำมัน
โอ้ยมึงยันกูบ่
ว่าทีมงานแล้ว
โอ้ย กูยันยันหลังเนี่ยยันแม่มึง
โอ้ย
สู้มาสู้มา
โอ้ย
โอ้ย
กองเชียร์กองเชียร์และแล้วและแล้ว
โอ้ย
นะ
หกหกพันผลเด้อผู้ชนะได้หกพันผลเด้อ
ชูมือก่อนกรรมการชูมือก่อนมาให้กรรมการชูมือท่านสิชูเองก็ได้ได้เนี่ยว่า
เอาไปเอามาหมอเย่าสนะโอ้ย
มีหลากมีเลี่ยเพียเสียกน้ำกัน
เออ แพ้ยังแพ้ยังโมแพ้แพ้ลูกถีบก้นเว้ย
โมโห โมโหว่าไผเป็นไผเพื่อเสือกอยู่น้ำกันอยู่สรุปแล้วอืม
ถีบแม่มึงเขาเสือกรถ
ว่า ก็ชื่นชมนะคะถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งสองฝั่งแล้วไม่ว่าจะเป็นแดงหรือน้ำเงิน
ครับต้อนรับกำนันจิรพันธ์แสนทวีสุขด้วยนะครับพรุ่งนี้เปรียบมวยที่หน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ
พรุ่งนี้เปรียบมวย โอเค
อ่า
ยินดีกับทีมงานซุปเปอร์แบงค์ให้กำลังใจกับจอน้อยครับ เอาสามยกก็รู้ผลละ โอเค มีสี่พัน
อ้าวยอมตากันแล้วตอนนี้ หมัดกีเลมาแล้วหมัดกีเลโอ้โห จากบ้านหนองบัวแดง โอ้
ไม่ต้องทักทายกันมาไม่ต้องทักทายกันมาลูกนี้ เพชรพยัคฆ์ โอ้ ถ้วยให้ถือเด้อพี่น้องเด้อ ส่งนี่ถ้วยมันให้ถือเด้อ เออ
มวยคือกันมวยคือกัน เออ
ส่งมันคือการถ้วยให้ถือ
หน้าตารูปร่างก็คล้ายกัน
เออ
เออ
แถมชื่อก็เหมือนกันด้วยเพชรสตางค์กับเพชรพยัคฆ์มีเพชรเหมือนกัน ทรงก็พอๆกัน ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งเออเออ ยกที่หนึ่ง
เอาหมัดกับเข่า หมัดกับเข่า
นะ อ๋อ นี่ละมวยไทยด้วยกันทั้งคู่
เพชรสตางค์ เพชรพยัคฆ์เพชรโกเพชร
สามยกครับ
ที่มาแพ้ โอ้ ได้นาทีหนึ่งใหญ่ๆ
เดินทางได้
ทีหนึ่ง
โอ้ย อ่าระทึกใจระทึกใจ ยกที่หนึ่งเพชรสตางค์เพชรพยัคฆ์ โอ้ยพักก่อนจ้าพักก่อน อ่า บนเวทีนี่คู่ที่เจ็ด เป็นคู่ที่เจ็ดเพชรสตางค์สอศักดิ์วิเชียรนี่แดงเพชรพยัคฆ์หนึ่งเดียวดอนตาลน้ำเงิน นาติดตามเลย นาติดตามว่าผู้ใดสีเหลือหลายกว่ากันผู้ใดสีเบิดก่อนกัน คู่นี้เพชรสตางค์กับเพชรพยัคฆ์ สามยกสี่พัน ตามต่อเลย ยกสองยกสอง เพชรสตางค์เพชรพยัคฆ์ ยกสอง สอง อัดเข้าไป อัดเข้าไป ยกสองยกสอง ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม รอดไหม รอดไหม ไม่รอดไม่รอด ส่งที่หน้าบ้านเลย ขอโทษกันขอโทษกันจบจบค่ะ สามยกไอ้แดงกว่ากัน นี่ กุมารดอยแดงพยัคฆ์น้อยน้ำเงิน เอาเอาแบบนี้แบบนี้ถึงไม่ถึงสามทุ่มคู่ต่อไปต้องต้องเร็วเลยครับคู่ต่อไปต้องเร็ว รัวรัวรัว อ่าเมืองบงแดงลีโอต้องเร็วเลยครับเมืองบงแดงลีโอ มารอเลยมารอที่มุม อ่า โอ้ แม่แม่ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้ละครูคนนี้ เฝ้าเฝ้าพเด็จศึกเฝ้าพเด็จศึก เพราะว่าครูเอกมันสิมาไว้ ครูถ่ายอีกหลายครูนี่มันสิว่าทันหกทุ่ม มันสิว่าทันหกทุ่มเร็ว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  รุ่น รุ่นครูจากนี้ไป ไอ้สิได้ส่งก้อนหกทุ่ม อัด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  มาโลดสิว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 สุยสุยอ้าว พ่อสิวสิวสุยสุยว่ะเอา เอา เลี้ยงเลี้ยง เออ ว่าไฟนี่อีกหลายมากเลยคอยเต็ม โถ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  อ่าปานพายุ ปานพายุ เออ เอานี่ละนี่ละเราได้เชียร์ด้วย เราเชียร์ สิบเขาเมาเลย ว่าเป็นยัง ว่าเป็นยัง เอาให้เขาเป้ากระเด็นกระดอน ลูกทีบทีบใครคิดว่าไม่สำคัญ ลุกขึ้นมา ละข้างละข้างเบรกไว้พอดี มีน้ำใจนักกีฬาเนี่ยนั่น เขาว่าทีบโตนั่นเพราะว่าละข้างมาพอดีเขามีน้ำใจนักกีฬาเนี่ยนะเขาไม่ได้เมินเนี่ยจะบอกให้เขาเบรกซื่อๆดีเนี่ยเขาเบรกเนี่ยพวกเรา เออ หนึ่งยกผ่านไปเบรกเบรกแบบแห้ง
เดี๋ยวก่อนจะดูคู่เอกนะครับ จะมีคู่พิเศษสองคู่นะครับ เป็นเพชรนิยมนามิชาบูกับเพชรหัวตะพานสิทธิ์ครูเพียรครับเตรียมพร้อมไว้นะครับ แล้วก็ทัพหน้าสิทธิ์ครูเพียรกับเอเธอร์สวัฒนานะครับ
อืม
ก็เก็บรางวัลพิเศษมาเนื่องจากว่า คุณสันติสุรินทร์นะครับ อยากจะชมสองคู่นี้จะได้นำไปชก ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีรายการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เอายี่สิบเก้า เราก็ไปที่ท่าไหเกิงในนะพี่น้องครับมวยเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะคะหัวหน้าคณะนักมวยนี่ต้องไปกันเร็วนะโดยเฉพาะช่วงต้นกล้ามวยไทยคู่มวยต้นกล้ามวยไทยเพราะว่าหกโมงเย็นนี่เขาจะตัดเข้าสู่คู่ใหญ่ๆเลยให้ได้รับทราบนะคู่มวยเล็กๆในช่วงวันที่ยี่สิบเก้านะ ไปกันตั้งแต่เที่ยงเลยจะได้ชกทุกคู่ถ้าไหเกิงในชกฟรีเอารัวครับรัวครับยกสองครับยกสอง ให้ได้หัวว่าอาวุธของโตนั้นเขาบ่เจ็บ เขาบ่เจ็บ เอาให้พ่อสวยสวยสิวสิว สวยสวยสิวสิว เอาเอาเอายกสองยกสอง
จะ
จะ
แล้ว
จะถอดออกหรือเปล่า คัดตัวคัดตัว
โอ้มาเลย
โอ้โหกุมารดอยพยักน้อย กุมารดอยนี่แดงพยักน้อยน้ำเงิน ยกสอง
สว่างน้องเสือนะครับน้ำเงินเอาดู
อ่า
กำปั้นขวาไป
เด็ก แดงนี่เจ้าถิ่นอ่าแดงนี่ผู้มาเยือนน้ำเงินเจ้าถิ่นละ
โอ้โหมา
สี่ สี่ยะ
ดอย
เอาเอาให้เข้าเป้าเอาให้เข้าเป้า กุมารดอยแดงนะคะพยักน้อยน้ำเงิน
เอาละครับไม่ต้องยั้งครับไม่ต้องยั้งครับเตะได้เตะเลย
เอาเตะได้เตะเลย
เออ
เอ ไม่ต้องเกรงใจกันเราคือนักต่อสู้ ไม่ต้องมารยาทดี ตอนนี้เราคือนักต่อสู้เราต้องออกอาวุธครับ เราต่อ
โอ้
คอยมารยาทดีคอยนอกก็ดีกว่า เออ
หมัดขวาครับ
โอ้ย
สุดท้ายจบ
โอ้ย
จบที่หมัดขวาครับแม่
โอ้ จบจบจบในยกสอง
ดูมาไปที่กุมารดอยเพชรตาลสูง
ยินดีกับทีมงานกุมารดอยทีมงานฝั่งตาลสูง น้ำเงินกับพี่น้องดูแลกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราพยักน้อยแต่ก็ชื่นชมน้ำใจนะทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะ สร้างประสบการณ์สร้างกระดูกไปเรื่อยๆครับ
คู่ของเพชรนิยมกับเพชรหัวตะพานก็เตรียมพร้อมไว้นะครับแล้วก็ทัพหน้าสิทธิ์ครูเพียรชกต่อกันเลยนะครับกับเอเทอร์สวัฒนาแม้ว่าจะค่ายเดียวขอให้เตรียมต่อกันนะครับ
ให้ทันนะครับรับทราบนะคะเป็นผู้พิเศษนะเพชรนิยมเพชรหัวตะพาน แล้วก็ทับหน้ากับเอเธอร์ เออรู้แล้ว ครับ
อ่า คู่ต่อ